เอหิสังฆัง โอมนะโมพุทธายะ นาคีนาคะอภินาคาสาธุโนพันเต ยะมะยะมะเอ้าแก้วมณีนาคานี้ จงเป็นสื่อให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จ ดังปรารถนาด้วยเทินสาธุ โอ้ยมีน้ำขึ้นอย่างนั้นด้วย แปลกจังเลยอ่ะ มีอากาศขึ้นอย่างนั้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ รวมไปถึงสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาวันนี้นะคะ เราอยู่ในสถานที่พิเศษ และก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นวัดที่ติดอันดับนะคะ ต้นๆเลยค่ะ ที่สวยที่สุดในจังหวัดอุดรธานี ภูตะเภาทองนั่นเองค่ะ ใครหลายคนนะคะได้ยินชื่อนี้ถึงขนาดว้าวมาเลยทีเดียว เพราะนัทเชื่อว่ายังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ยังไม่เคยได้มาเยือน แล้วก็อยากที่จะมาเยือน เพราะวัดนี้นะคะ ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ Unseen Thailand เลยก็ว่าได้
Unseen ภูตะเภาทอง
ใช่ค่ะ มีสระโบกขรณีนะคะ รวมไปถึงมีพญานาคสององค์นะคะ ที่ตั้งตระหง่านสององค์สวยงามมากๆ สีทองอร่าม อยู่กลางสระโบกขรณี จะสวยงามขนาดไหนวันนี้ใครที่ติดตาม มูเวิลด์ อยู่ห้ามพลาดนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดแรกที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของวัดภูตะเภาทองเลยนะคะ นั่นก็คือหินรูป
หินภูตะเภาทอง
เรือสำเภาหรือหินภูตะเภาทองนั่นเองนะคะอาจารย์
อืม
ที่นี่นี่เข้ามาถึงจุดแรกก็รู้สึกถึงพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะค่ะ
อืม
แล้วก็หินนี้นะคะยังมีตำนานความเชื่อรวมไปถึงฝ่ามือแดงที่เห็นอยู่ไกลๆนี้นะคะ ได้มีนักวิชาการนะคะได้มาสำรวจแล้ว แล้วก็บอกว่าเป็นรอยมือที่มีอายุนานมากกว่า
อืม
สองพันห้าร้อย ปีกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่พลาดไม่ได้อาจารย์ขาเดี๋ยวเราไปลอดใต้เรือสำเภากันหน่อยดีกว่า
อืม
เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลอดแล้วนะคะ ที่นี่นะคะจะทำให้เรานั้นมีสิริมงคลในชีวิตนะคะ ปลอดโรคปลอดภัย แถมยังมีโชคลาภกลับไปด้วย
บอกลอดแล้วสะเดาะเคราะห์สิ่งไม่ดีหลุดไป
อ่า ใช่ค่ะ
หลุดไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปรับความเฮงความปังนะโอเค
ใช่ค่ะ แต่ดูลักษณะคล้ายท้องช้างเหมือนกันนะคะเนี่ย
อืมไป
ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ
ครับ
จ๊ะเอ๋
เราเหมือนมารับพี่แนทแต่คราวที่แล้วก็จุดเดิมอ่ะ
สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ เมื่อกี้ที่สระโบกขรณีก็เจอนะ ชื่อ
ตรงนี้คือเป็นศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะลูก เป็นรอยฝ่ามือของพระพุทธเจ้าลูก ชาวบ้านเขาเรียกว่าถ้ำหินสูงนะลูกตรงนี้ พอชาวบ้านเขาศรัทธามากที่สุดเลย คือวัดภูตะเภาทองจ้ะ
แล้วคุณแม่ทำคุณแม่อยู่ที่เนี่ยครับแล้วมีพวกนักท่องเที่ยวอะไรแบบเขาเคยเล่าอะไรให้ฟังไหมครับแบบเคยมาขอแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยจ้ะ เพราะว่าเขาก็มีปู่พญานาคมุจลินไปเข้าฝันเขา เขาก็เลยมีศรัทธามา เขาพูดอย่างนี้นะให้แม่ฟัง แม่เลยถามเขาบอกว่าอีก เขาบอกว่าเขามาตามความเชื่อของสายบุญ สายบุญคือปู่พญานาคมุจลินนี่แหละจ้ะ เป็นสายของเขา เขาบอกว่างั้น ไปเข้าความฝันของเขา เขาก็เดินทางมาลูก ตรงนี้จ้ะ
อ๋อแต่คือเขาก็ไม่ได้ขออะไรแค่เหมือนไปเข้าฝันปุ๊บเขาก็เลยมามา
ใช่มา มาถึงแล้วเขาก็มาศรัทธาเอาอะไรมาไหว้มาขอพรอย่างเงี้ยนะลูก
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยเล่าเรื่องของฝ่ามือแดงนี้นะครับ
จ้ะ เป็นรอยฝ่ามือแดงใช่
อ๋อรอยฝ่ามือ
รอยฝ่ามือแดงอายุ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นี่แหละ กรมศิลป์ก็มาสำรวจว่าเมียนผาแต้มอยู่ที่อุบลนะลูก
เมื่อสักการะขอพรองค์ปู่มุจลินแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงสระโบกขรณีตรงที่เราเคยถวาย แก้วมณีนาคาลงไป เดี๋ยวเราไปทำพิธีหลั่งน้ำสังกันตรงนั้น ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิตตักน้ำในสระโบกขรณีนี้เพื่อหลั่งให้กับศิษย์เพื่อความเป็นมงคลในทิพยภาวะแห่งการสืบทอดบารมีแห่งองค์พญานาคในการสืบสร้างพระศาสนาสืบไปณติตังพยามะนาคีนาคะอภินังนาคา สาธุโนพันเตยะมะยะมะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีมุจลินเทวาวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะอาสังวิสุโลปุสะภุพะ ขอน้ำนาคาบนบารมีนี้ เป็นทิพย ภาวะ ญาณแห่งองค์พญานาค มุจลินเทวา ประสิทธิให้กับศิษย์ของข้าพเจ้า ได้มีปัญญาญาณ อย่างรู้ ได้มีปัญญาธรรมล้ำเลิศ ในการปฏิบัติภารกิจสืบสร้างสืบทอด พระพุทธศาสนาตามรอยองค์ พญานาคานาคีทุกพระองค์ สาธุ รับองค์การแห่งการสืบสร้างสืบทอดพระศาสนา จงสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ด้วยพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี เทวบารมีพรหมบารมี นาคานาคีบารมีจงประสิทธิ นาคีนาคาประสิทธิ ให้ความสำเร็จบังเกิดมีปัญญาญาณบารมี ทำสิ่งใดให้เลิศ ล้ำเหนือธรรมกว่าผู้อื่น โอม มุจลินเทวานาคาประสิทธิ
จริงๆมาแบบใจว่างมากเลยค่ะมาแบบไม่ได้คิดอะไรเลยแต่แบบ
อืมมาเงียบๆอ่ะ นั่งสมาธิ
พอมานั่งปุ๊บแบบแน่น
นั่งสมาธิตรงนี้
ค่ะ อิม สังเกตไหมอะ ลูกแก้วอะที่อยู่ตรงองค์ท่าน ตรงลำตัวท่าน เหมือนลูกแก้วที่เราถวายคราวที่แล้วสีเขียว
อืม เพราะนี่ไงครับพี่ทัศน์ตรงนี้ก็มีครับพี่
นี่คือแบบว่าอารมณ์คล้ายคำชะโนดอีกแล้วนะ เพราะคราวที่แล้วก็สีตรงที่พี่จับตรงนั้นก็คือแบบตรงกำไลก็คือสีแดงเลือดนกสีเดียวกันเลย แล้ววันนี้ก็คือแบบว่า <laughs> สีเดียวกันเป๊ะเลย
เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงครับพี่แนท
ที่สุด แล้วสระสวยมาก feel คือเหมือนวันนั้นเลยที่เมื่อกี้อาจารย์ป่าก็บอกว่าตั้งแต่เราเดินเข้ามานะคะ ก็คือ feel เหมือนกับวันนั้นเลยค่ะ คือ continue มากเลยค่ะ ครั้งที่สองครั้งนี้ ฝนปรอยๆ ถ้ามองด้วยตาเปล่าตอนนี้ ข้างหลังก็เหมือนมีหมอกลงมาเบาๆด้วย <laughs> เหลือเชื่อ เข้ามาใหม่นะคะปู สาธุนะคะ
ความเชื่อนะครับก็คือเกี่ยวกับฝัน ก็มีแต่ญาติโยมที่เดินทางมาร่วมทำบุญนะครับมีจะมีคนคล้ายๆใส่ชุดไทยนะครับมาบริเวณอาสะหลวงปู่มุจลินนะครับ เราก็ขอพรจากท่านเหมือนกันว่าให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานโชคลาภหรือปัจจุบันนะครับตัวเองไม่ค่อยสบายเนาะมีโรคประจำตัวเบาหวานบ้างโรคตับอ่อนอักเสบบ้างก็ขอพรจากท่านท่านก็ประสบความสำเร็จนะครับปัจจุบันร่างกายก็แข็งแรงสุขภาพดีขึ้นครับผม
อืมแล้วสำหรับตัวผู้ใหญ่เองอะครับมีเคยขอแล้วได้อะไรไหมอะไรเงี้ยครับหรือว่าเจอปาฏิหาริย์
ส่วนมากจะแต่ปาฏิหาริย์ก็คือเกี่ยวกับหน้าที่การงานคนมีคนรักมีคนชอบนี่นะครับเพราะว่าการงานจะดูดีและเจริญรุ่งเรืองแต่ก่อนลำบากมากครับมาอยู่นี่มาอุปถากที่วัดก็ชีวิตก็ดีขึ้นชีวิตตัวเองก็ดีขึ้นมากเลยครับผม
กราบนมัสการพระครูเขมการจโนภาสนะครับ หรือหลวงปู่สุพรรณนะครับ ท่านเป็นเจ้าวาดนะครับ วัดภูตะเภาทองนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้ สร้างพัฒนาวัดภูตะเภาทอง แล้วก็สร้างองค์ปู่มุจลิน แล้วก็สระโบกขรณีนะครับ อยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์นะครับ หลวงปู่สุพรรณนะครับ ในเรื่องของประวัติคร่าวๆถึงความเป็นมาของวัดแห่งนี้ครับ
จากปีสองแปดจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ครับ
อ่าวัดนี้ผมตอนตอนล้างเราเราเราไม่รู้เรื่อง
ครับ
แต่ว่าตอนตรงพ่อตอนพ่อมามาสัมผัสสัมพันธ์ที่นี่
ครับ
อ่าก็เป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พอสามสิบมันคล้ายๆกับว่าเราเราชอบป่า
อืม ครับ
เราชอบอยู่บนภูเขาสูงๆแล้วก็
ครับ
ที่โล่งๆปกติหลวงพ่อก็จำจำวัดอยู่ที่วัดวัดเมียนุสรณ์
ครับ
บ้านเกิด
ครับ
วัดเมียนุสรณ์อำเภอหนองวัวซอนี่แหละ
ครับ
เราอยากจะเราอยากจะไปสร้างเราไปหาดูอยู่ตามป่าตามเขาบ้างสักสักวัดสักวัดหนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะไปถ่ายทอดถ่ายพระภิกษุสามเณรไปตามป่าตามเขาบ้าง
ครับ
บางทีเราเลิกโบสถ์แล้วก็หลวงพ่ออย่าเพิ่งสร้างโบสถ์นะครับว่าสร้างองค์พญานาคก่อน
อืม
นะนี่แหละ เงินเงินวางเสร็จแล้วเลิกกันโบสถ์นะได้เงินสี่แสน เงินสี่แสนจะไปทำอะไรได้ใช่ไหมล่ะหลวงปู่หลวงพ่อก็เลยมาทำองค์พญานาคทำสระบกกรณีขึ้นมาแล้วก็องค์พญานาคขึ้นมาใหม่เราก็ไม่เคยทำหรอกพญานาคแต่ว่าเราหลับตาลงไปวังบาดาลเราเห็นยังไงเราเห็นหมดนะ
ครับ ครับ สาธุ
ลักษณะพญานาคอยู่ยังไงนะ
อืม อืม ครับอาจารย์
เนี่ย พอเห็นแล้วก็ก็เลยจำลองขึ้นมาพูดง่ายนะคดคดเคี้ยวมันมันเป็นวงนาคพญามันจะไปนอนแบบนั้นแหละเขาก็เลยคนมีโยมมีโยมมาถามพ่อว่านาคทำไมถึงว่าสีทองเอาสีมีสีทองเป็นสีเมตตา
ครับ
อ่าถ้าเป็นนาคสีเขียวเป็นพญาพญานาคโทสะทำร้ายมนุษย์
อืม
อืมเขาไปเขาบอกว่าอย่างนั้นนะถ้าโทสะเขียวปึ๊ดหรือดำปึ๊ดเข้าใกล้ไม่ได้หรอก เขาโทสะ เขาทำได้หลายสีนะพูดง่ายนะ
ดุ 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 <chuckles>
เออมันดูดูร้ายนะเขาว่านะก็เลยว่าเอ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 าสีทองขึ้นมา ก็ทำไปตามนั้นอ่ะพอสร้างเสร็จ ไม่รู้ว่าเออ ก็มีโยมเข้ามาถามชื่อ มีโยมเข้ามาถามชื่อนาคนาคนาคของเราชื่อไงหลวงพ่อ
ครับ
อ่าโอ้ก็เลยก็เลยเห็นเห็นดัน พอพอพอพูดอย่างนั้นอุตายหาแล้วล่ะ ถามชื่อนาคนะ
<chuckles>
อ่า เขาว่าสีสุโธหรือว่าอะไรอะไรอะไรมันก็มีหมดแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ของเราเนี่ยไม่อะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็ไม่เขาก็ไม่บอกเลย
ค่ะ
อืม
ชื่อเขาก็ไม่บอกเพียงแต่ว่าเขาเอาพุทธรูปพระนาคปกมาให้เราเท่านั้นแหละ
อ๋อ
อืม
ครับ
บอกโอ้ก็เข้าใจทันทีว่า
เป็นปู่มุจลิน
มุจลิน
ปู่มุจลิน
อืม
ปู่มุจลินแล้วก็ ก็บอกว่ายังไม่แน่ใจนะใครพอไปสื่อได้ไปไปเด้อไปไปสื่อเขาอีกให้เขาหาประมาณอีกทิศหนึ่ง
อืม
เรา
ครับ
เราถึงจะขึ้นป้ายให้ ถ้าเรายัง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 ไม่แน่ใจนะ ก็ไปหาแม่เพียรนะท่านตอนนี้ตอนนี้ท่านบวชอยู่บ้านตาดนะแม่เพียรนะ
ครับ
แม่เพียรมาหาหลวงพ่อตอนประมาณอาทิตย์เศษจากนั้น แม่เพียรก็บอกว่า เมื่อคืนนี้พญานาคไปหาฉัน
อืม
อยู่ที่บ้านนะว่า ขดขดแล้วก็เยยกไปเจ็ดหัว
ค่ะ
ประกาศว่าข้าพเจ้ามีนามว่าพญานาคมุจลินมาจากวัดภูตะเภาทอง
อืมค่ะ
อืม
ตรงเป๊ะเลยเนี่ย
อ
หลวงพ่อขึ้นป้ายเลยครับนี่
ืม
ค่ะ
ก็มุจลินนาคราชมาตั้งแต่บัดนั้นนะ ไม่ใช่ว่าชื่อนี่ไม่ใช่ว่ามัน
สาธุ เข้าใจ
มันไอ้มันมันไปไปตั้งเองไม่ได้นะ
ตั้งเองไม่ได้
ค่ะค่ะ
อ่า
ต้องมีเหตุและปัจจัยให้ได้
เออมันต้องมีเหตุปัจจัยครับเออ
ทองด้วยนะคะ
รู้
ไม่รู้กันนะ
ค่ะ
ตอนพอพอดีตั้งตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วก็ อ่าพอดีเปิดบังบนตอนนั้นละเสร็จ ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนมืดฟ้ามัวดินนะพวกไง
อืม
อืม
เออเราคล้ายๆกับว่าคนหลั่งไหลเทมา
นอกจากเป็นพลังความศรัทธาความเชื่อของสายนาคราชแล้วนะคะ ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมะนะคะที่น่าสนใจมากๆ แล้วตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ติดอันดับ แล้วก็ยอมรับให้เป็น Unseen Thailand แล้วนะคะ จะสวยงามขนาดไหนก็ต้องมานะคะ วันนี้อยากให้หลวงพ่อฝากอะไร ให้กับคนที่ชมรายการตอนนี้ คนที่จะมาเที่ยวที่นี่ให้กับชาวพุทธของเรา
เดี๋ยว
ค่ะ
ครับสำหรับหลวงพ่อเองอ่ะ เขาว่าสร้างความดี สร้างแล้วก็คือปล่อยวางให้เป็นสมบัติพระศาสนา
สาธุ
เราอย่าสร้างขึ้นว่าเป็นของเรา
ครับ
อืมใช่สมบัติทั้งหลายทั้งปวงโลกนี้ไม่ใช่ของเราสักอย่างหรอก
อืม
ทุกอย่างเป็นของธรรมชาติทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ
อ่าเราสร้างเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเข้าไป สิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่ คณะว่าศรัทธาญาติโยมหรือพุทธศาสนา ของพ่อขอขออำนวยพรชัยให้คณะศรัทธาญาติโยมตลอดทั้งผู้ที่
สาธุ
เยี่ยมชมหรือว่า จ้องมอง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ
ครับ
ขอเจริญพรณโอกาสนี้
สำหรับวันนี้ก็ต้อง กราบขอบพระคุณ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
เจริญพรเลย
นะครับ ในเมตตาของ
มากเลยค่ะ
ขอให้ทีมงานหรือว่าหมู่คณะ ลูกศิษย์หาเจริญพรมีความสุขความเจริญกันทุกคนทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ